วันนี้ลุงก็จะพาทุกคนมาเก็บใบกำยาน หรือ Boswellia dioscoridis นะครับที่สวนเพื่อที่จะเอาไปทำชา เอ้ยไม่ใช่ เพื่อที่จะเอาไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยหรือ essential oil โอ้โหตลกนะ นะมันก็จะสลับสับเปลี่ยนระหว่างชากับเนี่ยสองตัว ก็ วิธีการก็คือมาในสวนแล้วก็ถือตะกร้ามานะก็ง่ายๆ เราก็จะมาเก็บ ใบ ลักษณะการเก็บใบของ Boswellia dioscoridis เนี่ยเราจะเก็บใบที่มันเป็นใบที่ เขาจะทิ้งตัวแล้วนะครับเนี่ยใบแก่ๆ ใบที่อายุมากแล้วเปลี่ยนสีแล้ว นะครับแต่ว่ายังยังสดอยู่นะครับยังสดอยู่ แล้วก็เอาพวกนี้ออกไปก่อน เพราะว่า เราจะเหลือใบ ข้างบนเนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยนะครับใบเล็กๆเนี่ยพวก ใบที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยฮะข้างบนสุดๆเนี่ย ก็คือเดี๋ยวจะเก็บไปทำชาต่อไป นะฮะ ก็พอเด็ดปุ๊บก็ น้ำมันหอมระเหยก็จะออกมานะฮะนั่นนี่กลิ่นแรงมากแถวนี้นะบริเวณนี้กลิ่นก็จะฟุ้งไปเลยนะ นี่ก็คือวิธีการเก็บ ใบของ Boswellia dioscoridis เดี๋ยวเอาไปสกัดน้ำมันหอมระเหยนะครับนี่คือลักษณะการอ่า เนี่ย ยางจะติดมือออกมาเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย จะเป็นยางเป็นเป็นน้ำยางออกมาเลยนะนี่ครับ หลังจากที่มันเป็นแผลมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ทิ้งยางออกมา แต่ว่าเดี๋ยว ลุงจะเก็บเอาใบแก่ๆออกไปเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะเก็บเอา อ่าใบที่ เป็นเพสลาดนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเอาไปทำชาแต่จริงๆแล้วต้นนี้จะใบเล็กมากในโซนนี้จะใบเล็ก เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์หรือเป็นอีกหนึ่งโคลนนั่นเอง ลุงมีโคลนใบใหญ่กับโคลนใบเล็กนะครับเนี่ยเวลาก่อนที่เขาจะทิ้งใบ นะเขาก็จะ หยุดส่งน้ำมาหยุดส่งน้ำมาให้แล้วก็หยุดอาหาร นะใบก็จะกลายเป็นสีแบบนี้นะสวยมาก นะครับแล้วก็เราก็จะมาเด็ดเอา เนี่ยเราก็จะเด็ดเล็กๆไปอย่างเงี้ยเด็ดขึ้นไปเด็ดขึ้นไปเด็ดขึ้นไปพอถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็เก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำชา อีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเก็บเอาใบแก่ไป สกัดน้ำมันหอมระเหยก่อนนะครับ เนี่ยพอเด็ดปุ๊บก็จะมียางไหลออกมา Boswellic acid หรือสารต่างๆที่มันอยู่ในกำยานพวกเนี้ย ก็คือมันเป็นสรรพคุณดีเดี๋ยวลุงจะแปะลิงก์แล้วก็ทำคลิปต่อไปให้ได้ศึกษากันเรื่อยๆและสังเกตดูข้างล่างคลิปของลุงด้วยนะครับว่า ใต้คลิปวิดีโอยาวของลุงเนี่ยมันจะมีรายละเอียดต่างๆไว้แล้วก็ไปศึกษาแล้วก็อ่านได้นะครับ